สรุปข่าว กิจกรรมเทศบาลตำบลแม่ระมาด ประจำสัปดาห์ที่ 1 ของเดือนสิงหาคม ระหว่างวันที่ 3-7 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 เทศบาลตำบลแม่ระมาดร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และพี่น้องประชาชน ได้ร่วมจัดขบวนแห่ และพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปหินอ่อน ประจำปี 2563 ประธานในพิธีโดย นายเลิศศักดิ์ทับพึ่ง นายอำเภอแม่ระมาด ณ วัดดอนแก้วหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก เทศบาลตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งพี่น้องประชาชน ได้ร่วมกิจกรรมนบพระพบธรรม โดยได้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร รับฟังพระธรรมเทศนา ในวันธรรมสวนะ ประธานในพิธีโดย นายเลิศศักดิ์ทับพึ่ง นายอำเภอแม่ระมาด ณ วัดดอนแก้วหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ระมาด เทศบาลตำบลแม่ระมาดได้ร่วมต้อนรับท่านจิรายุห่วงทรัพย์ ประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมทั้งคณะกรรมาธิการกิจการศาล องค์กรอิสระ องค์กรอัยการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชนและกองทุน สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งได้เดินทางมาติดตามปัญหาการเข้าถึงการให้บริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณโทรศัพท์ ของบริษัท TOT จำกัดมหาชน และสำนักงานคณะกรรมการ กิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ในพื้นที่ชายแดน และชุมชนชาวเขาปกาเกยอ ที่มีภูมิลำเนาในเขตป่าสงวน และอุทยานแห่งชาติจังหวัดตาก เทศบาลตำบลแม่ระมาดได้รับการตรวจเยี่ยม เสริมพลังแนวทางการบังคับใช้กฎหมาย ว่าด้วยการสาธารณสุข เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากศูนย์อนามัยที่ 2 จังหวัดพิษณุโลก ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นางนงครานสุริเมือง ประธานสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาล และพนักงานเทศบาล ได้ร่วมพิธีเปิดกิจกรรม มหกรรมจัดแสดงสินค้าภาคเกษตรของอำเภอแม่ระมาด ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตทางการเกษตร ประจำปีงบประมาณ 2563 ประธานในพิธีเปิดโดย นายเลิศศักดิ์ทับพึ่ง นายอำเภอแม่ระมาด ณ กาดฮ่องต้าเทศบาลตำบลแม่ระมาด ประชุมสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด สมัยสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2563 ในวันพุธที่ 5 สิงหาคม 2563 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลแม่ระมาดชั้น 3 อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก นายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดได้ดำเนินการประชุมร้องเรียน เรื่องร้องทุกข์ กรณีการสั่งให้ระงับการก่อสร้าง รื้อถอน ดัดแปลง เคลื่อนย้ายอาคาร บริเวณหมู่ที่ 3 ตำบลแม่ระมาด ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ประจำเดือนสิงหาคม ณ ห้องประชุมอำเภอแม่ระมาด นายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นางนงคราญสุริเมือง ประธานสภาเทศบาล พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาล และข้าราชการ ได้ร่วมประชุมประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2563 ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด นางสาวจิรวรรณเนื่องวัง หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ และนางตีรนาวัฒนทินภักดิ์นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ เข้าร่วมโครงการอบรมหลักสูตรซักซ้อมแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่าย ประจำปี 2564 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบหลักเกณฑ์ใหม่ ขั้นตอน เทคนิค วิธีการพิจารณาร่างข้อบัญญัติ เทศบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีของสภาท้องถิ่น ณ ห้องเวียงปิง โรงแรมเวียงตากริเวอร์ไซด์ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก นายวีรพันธ์สิทธิรัตนะ เจ้าหน้าที่นิติกร ได้เข้าร่วมการประชุมหารือ แนวทางการจัดการพื้นที่ และผลักดันยุทธศาสตร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 14 ตำบลในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ครั้งที่ 3 ณ ห้องประชุมนพรัตน์ชั้น 5 อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพ สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เจ้าหน้าที่จากกองการศึกษาได้นำนักศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนตาก ห้องเรียนเทศบาลตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมกิจกรรมอบรม การประกันคุณภาพการศึกษาแก่ผู้นำนักศึกษา และประชุมองค์การนักศึกษา โครงการพัฒนานักศึกษาวิทยาลัยชุมชนตาก ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมโครงการอบรมผู้ประกอบการ หลักสูตร ส่งเสริมสถานประกอบการ สถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ ให้ได้รับการรับรองโครงการปศุสัตว์โอเค ประจำปีงบประมาณ 2563 ณ ห้องประชุมสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตาก